อ่า
ทางหลังเขานี่เป็นต้นดอกเพิ่ง
บ่ได้จำกัดว่าสิท่านหน่อยท่านหลายเท่าใดก็แล้วแต่แล้วแต่ใจใส่ศรัทธา
นี่นี่บรรยากาศ อยู่ต้นดอกเพิ่ง
อ่า อยากความอุปโมทนา
นี่
ขอเชิญนำพ่อแม่อ้ายน้อง
งามพี่น้องประเทศไว้นะงามหลายเนี่ย
พุทธบริษัททั้งหลายที่มีใจใส่ศรัทธา อ่าสร้างบุญ
แล้วแล้วพิธีตักบาตรให้มันตักเรียบร้อย
ศีลกินทาน ใน วันออกพรรษา
ตอนตักบาตรเขามีแต่ถ่ายลงเลี้ยวซื่อๆเขาบ่ได้ถ่ายลง Facebook เนาะ
ในปีนี้วันที่สิบเก้าเดือนออกตุลา
YouTube
สองพัน
เป็นบรรยากาศ
สี่
<coughs> นี่คุณ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แล้วเป็นว่าโลกกาผล
ออกมาข้างนอกนั่นนึง วันนี้เขาสิไปยามมือห้านค้าเพิ่นเดี๋ยวนี้มี
เดินจรเคลื่อนไหว
คนขายเครื่องอยู่แถวเดี๋ยวเขาสิไป
มนุษย์อยู่ในโลกกว้างคนิ่งโออาวรณ์
ถามผู้ที่ห้านค้าเบิ่งเนาะ
คอนคอนหัวปัจจะคอนคอนไหผู้เสียใจ
สบายดี เอฟ ซี ของ Savang Channel มาแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เฮามาตักบาตรบุญออกพรรษาอยู่วัดลาวเมืองลาวานเนาะเพิ่นก็ตักแล้วไปแล้วล่ะเฮาถ่ายเป็นเดี่ยวลงหมดวันนี้เฮาสิมาเก็บภาพบรรยากาศในงานให้เบิ่งเนาะ เมื่อเฮาตักบาตรเก็บภาพอยู่ในงานตักบาตรเพราะมันมีมีต้นเพิ่งมีหยังนะเอ้านี่งานเข้ามาในงานก่อนพี่น้อง
ออกพรรษาลาวเขาเจ้าบอกว่า ออกพรรษาเพิ่นว่าได้มาโลดผลบุญการกุศล
ตักเรียบร้อยแล้วตักบาตรบ่อ่า
ทำบุญทำบุญต่อทุนเอาไว้อาศัยของสิ่งต่างทางทำกัน้อยู่ไว้ผันทุกอยู่ในเมื่อ่เจ้า
ตักบาตรเรียบร้อยแล ว นี สองพันยี่สิบสี่เขานี่นี่นี่
ท้องเจ้าเป็นผลิตภายใน คือกับทางทอดไห้ในพระอรหันต์
สองพันยี่สิบสี่นี่งามแล้วตัวนี้
เจ็ดวันออกจากสร้างนิโรธะเพิ่นว่ามีบุญล้น
โอ้อันนี้เป็นต้นเพิ่งนะพี่น้องเด้อ ต้นเพิ่งต้นเพิ่ง
ทำกุศลในต้นเป้า จิตใจขาวสะอาดพระขาดศีลบุญบ่ได้สำคัญให้หมู่คนมาแล้ว
นี่ผู้คนมาติดต้นเพิ่งครับ ผู้ใดบูชาเพิ่งแล้วก็มาเสียบใส่นี้ได้ดีเนาะอืม เอามาเสียบใส่เสียบใส่สิบูชาแล้วมาเสียบใส่เสียบใส่ โอ้งามหลายสองพันยี่สิบสี่นี่
อ่าขอเชิญ พิธีกรรมทางศาสนาเนาะเขาได้เนาะ
นี่
ขอเชิญจะหอดเวลาแล้วเพราะว่าต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เพิ่นว่าเด้อู
พระเจ้าเอาเงินดอลลาร์เห็นไหมพี่น้องสอง ศ นย์
ขอเชิญเลยเด้อ
สองสี่บ่เป็นให้เลขเด้อ อันนี้บ่เป็นให้เลขให้เบอร์เด้อนี่เด้อ สองพันยี่สิบสี่ นี่เพิ่นติด นี่เดี๋ยวเพิ่นติดเส้นอันนี้เด้อ
อ่าเดี๋ยวทางเราเขาจะ ยังมีผู้ อ่าสืบต่อตักบาตรอยู่คือกันเนาะเนาะ
ติดเธอบูชาในบรรดาแขก
มื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างพิเศษอากาศก็สดชื่นแจ่มใสดี
มันอยากเย็นพี่น้องเพิ่นตักแล้วเพิ่นก็เชี่ยวย่างหนี จะได้เพิ่นงามได้เฮ็ดเลยนี่เห็นนี่มีต้นเพิ่ง
เออ บ้านเฮานี่ก็ต้องไหลเรือไฟเนาะดูนี่ก็ไหลเรือไฟทาน อ่าวันทอง อ่าพรหมภักดีเพิ่นเป็นผู้สร้างเรือไฟโคก เออไทเฮามันบ่ไก่น้ำสังวรังก็อยู่โคกก็เลยเฮ็ดไฟไฟโค
นี่ตัวนี้งามนี่ บรรยากาศล้อมๆ
ทางน้ำทองเพิ่นมีศิลปะทางด้านอ่าเอ้ย่องบ่รู้เป็นหยังต่างๆทั้งข้างนอกก็ มีต้นดอกเผิ่งเด้อเขาได้เด้ออย่าลืมอุป
ทางหลังเขานี่มันต้นดอกเผิ่ง
ว่าสิท่านหน่อยท่านหลายเท่าใดก็แล้ว
นี่นี่บรรยากาศ
ใจศรัทธา
อยู่ต้นดอกเผิ่ง
อยากความอุปโมทนา ขอเชิญ
งามพี่น้องเห็นไว้นะงามเลย
พุทธบริษัททั้งหลายที่มีใจใส่ศรัทธา สร้างบุญ
แล้วแล้วพิธีตักบาตรให้มันตักเรียบร้อย ตอนตักบาตรมีแต่ถ่ายลงเลี้ยวซื่อๆเขาบ่ได้ถ่ายลง Facebook เนาะ YouTube
สองพัน
บรรยากาศ นี่คุณออกมาข้างนอกเลยนึง วันนี้เขาสิไปยามมือห้านค้าเพิ่นเดี๋ยวนี้มี
เดินจอด
คนขายเครื่องอยู่แถวเนี่ยเขาสิไปถามผู้ที่ห้านค้าเพิ่นเนาะ
คอนคอนหัวปัจจะคอนคอนไหผู้เสียใจ
เฮ็ดอยู่นอกวัดพี่น้องนี่บรรยากาศอยู่นอกวัด อันนี้บนตักบาตรตะกี้นี่ตักแล้วแล้วเพิ่นเมียนแล้วเก็บแล้ว
สามบาทเด้อสิบาทถวายทานเขาตั้งจิตตั้งใจเด้อออกตนญาติโยม
บรรยากาศ คนอยู่ทางล่างอยู่ในบ้านวัดอยู่ในวัดเบิดพี่น้อง
นำเครื่องมาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อันนา มหาพระเจ้าใหญ่เด้อ
คนอยู่ในวัดเบิด เขาเจ้าออกมานอกส่วนหลายเขาเจ้าอยู่ในวัดอันนี้มันนอกวัดนี่พี่น้อง เดินพักชิ่งจอดรถ
ถวายทาน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
วันนี้สิไปเบิ่งห้านค้ามีจักห้านสองสามห้าน
สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อาโหพุทโธ
วันนี้เขาสิไปถ่ายห้านค้าดูมีจักห้าน โอ้มาทางนี้ก็มีห้านค้าบัดนี้ คนเหลืออยู่หุ่นเบิดเนาะ มาขายไก่คนพวก
เอารถบังเลย
โน่นน่ะที่ไปขายใกล้ๆหุ่น
ธรรมดา
เนาะเออ โอ้นักข่าวแล้วสบายดีสบายดี เออตึกเวียดเอารถมาขายมาโฆษณาอาหาร แม่นว่าเอออยู่เขตนอกวัด เบิ่งดูเบิ่งอาหารดูมีอย่างไรบัดนี้
มีปัญหา มีแต่ตัณหาไปหมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ขนมดอกจอกวันนี้นะ สบายดีไหมคะสบายดีได้ขายดีบ่มื้อนี้
ขายดีอยู่แต่ว่าท่านออกนี่นี่ว่าท่านออก
โอ้บ่ได้ออกโอ้
มันมีแดดดิ
ไข่หงไข่หงไข่เต่า สามสั้นมันต้นโอ้มีเบิด อาหาร คนเราอยู่หุ่นเบิดเนาะเขาเจ้าตักบาตรแล้วเขาเจ้าบ่มา
เขาเขาอยู่พุ่นเดโนธรรมดา
อืม ธรรมดาขายข้างหน้าข้างเออได้ขายดีด้วยนะ มีจักห้านนี่สามห้านสี่ห้านเขาเนาะ
บ่เขาจะลืมอะไรนี่
เออเขาเจ้าหู้แล้วมาพี่เองเนาะ โอ้มันเขาเจ้าสิเมื่อแล้วเขาก็ย่างมาเนาะเออ
ตักบาตร
โอ้มันจะไปกวนเพิ่นว่าซั่นเถอะ โอ้อันนี้มันขายอย่างมันยุ่มยังไงแท้นี่
พอก็ไม่ได้เลือกนะพอ
โอ้มากกันนี่บอกสีดาวะนี่โอ้
โอ้ สีได้อยู่ใจ
โอ้ บัก
เอาไอ้
บักเซอร์เวอร์บ้านข่อยเมื่อวานนี่มัน
ชื่อ
ตายวัดมันหนาวมากหลายหลายได้เป็นจังซี่ละเออ
ปักสีดาปักชื่อ
อืมเออมาก บ้านเขาเอิ้นบักฟักแมว ฟักแมวฟักแมว ปาดแคบหมูไทยเพชรบูรณ์ว่าเขาเอิ้นบักฟักแมว
สองอันคือว่าเอาได้เอาเดียว
โอ้ปลาปลาย่าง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  นี่กับตำบักฮุง ว่ายาสีแก้วหรือยาสีฟันเดี๋ยวนี้ สีแดงสอง <laughs> นี่เด้ลูกชิ้นนะป้าถูกก้นเบลเลอร์พุ่นนะ มาเด้อมาเด้อพอจะได้เครื่องนี่อยู่วัดลาวเมืองลาวานเท่านี้ วัดลาวเมืองลาวานอันนี้มีข้าวนี่อีกเขาเอิ้นข้าวข้าวตอกแตก
ยากยากแล้วยาก
มีข้าวต้มมัดอีกตัวนี้นะพี่น้องป้าดมีทอดกล้วยนี่พุ่น มาเด้อมาเด้อมาอุดหนุนซอยกันนี่นะ
เท่าไหร่
อันนี้ข้าวต้มโอ้เป็นตาแซ่บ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 
ค่อยกินประจำ
นั่น
ขาประจำเลย
ขาประจำวันนี้นะอือ โอ้มีขายขายสิ้นขายผ้าใหม่ให้อีกตัวนี้นะคุณนะ โอ้จะเป็นผู้หญิงเนี่ยได้ซื้อนุ่งเนาะ <laughs>
มาเด้อลูกชิ้นมาทางนี้
เออลูกชิ้นทางนั้นมาเดี๋ยวห้านสุดท้ายเดี๋ยวไป
อันนั้นสบู่เห็นบ่
สวัสดีค่ะก็คงขึ้นให้ตัวนักหาเฮาพอนะสิเฮายังบ่เอามาเลยมันค่ะ
แก้วนะ
นี่ห้านนี้มีปลาทุ่มอย่างเฮอุลูอาล่าอยู่นี่
ลูกชิ้นเนี่ย
ส้มหมูเลยนี่นะ
ส้มหมูเนี่ยลูกชิ้นเนี่ย
ปลาลูกชิ้นเนี่ยส้มหมูเนี่ยเต็มอันเนี้ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพญาลูกชิ้นมาวัด ลาวสามัคคีธรรมารามเมืองลาวานท่านี่มื้อนี้มีข้าวมาเต็มอยู่นี่ มีหนังหมูมีเขียบหมูมีน้ำมันหมูมีเผากุ้งอย่างนี้
อันนี้ แก้ว ไม่เอาออกมา
อืม คุณ
เป็นถุง
เป็นชุดเป็นชุดเนาะ น้ำพริกนรกโอ้ยบ่กล้ากินน้องย่านจะเป็นนรก สูตรโบราณโอ้โธ
น้ำพริกนรกมันเผ็ด
น้ำพริกเผา
มันเผ็ด
<laughs> เฮ้ยน้ำพริกนรกคือมันจะตกนรก <laughs>
<laughs> มันเผ็ด เลือกมาทางนี้
โอ้คนว่าหมักสีดาเนาะคือหมักสีดาขนาดนั้น
เอาไปเพิ่นปลูกเอง
คือ เออคอยกระปุกเป็นบักลายคอยกระไรมันตายละเครือมันนะมันหนาว
เพื่อมันตายเลย เลือกผ้าไปดู
ประมาณนี้พี่น้องนี่บนขายเครื่องนี่ครับประมาณนี้ แผนกขายเครื่องอยู่บนขายเครื่องเลยเนี่ยคุณ
อัว
โอ้ของเหนือเขาบ่ได้เอามามีแต่เขาต้องไปเบิ่งเขาเจ้าตั้งต้องเจ้าตั้งอิหยังของเขาเจ้าตั้ง
เนี่ยขายเครื่องขายของเขามีจังห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าล้าน มีห้าล้านพี่น้องนี่อันนี้บนขายเครื่องคนหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าล้าน ประมาณนี้บนขายเครื่อง อ้าวอยู่ทางหลังเฮานี่ก็เป็นบนขายเครื่องเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาขายเครื่องอยู่วัด ประมาณนี้มีห้าล้านนี่ โอ้เลื่อมตาบ่ได้แว่นตามา มีห้าห้าเนาะก็หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ ประเพณีลูกสิ้นมียังมีครบเบิดทุกอย่างนี่โอ้เลื่อมตาพี่น้องหันกล้องบรรยากาศทั้งหลังบุญให้เบิ่ง
ย้อน
บรรยากาศพักคิงอยู่นอกวัดพี่น้องเฮ้ย
ธรรมสา
จับภาพทางไกลให้เบิ่ง
พวกขน้อย ให้มีแต่
นี่อยู่พักคิง
อายุ
วัดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
สุขา ภละ
จับภาพทางไกลให้เบิ่งคนนี้เพิ่นกำลังให้พรกัน เฮาบ่ได้ไปใกล้อยู่นอก
น้อย ได้หับใช้
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งทางหลังวัด
ไปจนชั่ว อายุไข ของพวกขน้อย ได้ก็กระเถิน สาธุ
บรรยากาศอยู่นอกวัดเด้อพี่น้องเด้ออากาศมันเย็นประมาณนี้
อนุโมทา
ให้เบิ่งบรรยากาศอ้อมๆวัดนี้พักคิงจอดรถแล้วก็ พวกแม่ค้าอยู่พูนอยู่ฝั่งพูนแม่ค้าพูน ขายเครื่องอยู่พูน
แล้วก็
มาทางพี่เลยเป็นพวกเพิ่นใส่บาตรเพิ่นบ่มาใกล้กันนี่ประมาณนี้ นี่ เพิ่นกำลังฟังเทศน์กันนี่พี่น้องตอนนี้ บรรยากาศอยู่นอกนี่
นิมนต์สักขณะ สักนิจา
สักอนิจจาซั่น
คารวะ
สิไปถ่ายนี่เฮาสิมาถ่ายหน้าวัดให้เบิ่งพี่น้องเฮาบ่เคยถ่ายหน้าวัดให้เบิ่งจักเทื่อเนาะเอามาเบิ่ง หนทางเข้าทางหน้าวัดมันติดถนนเด้นี่ เฮาสิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเด้อหน้าวัดนี่ เฮาเคยถ่ายแต่โดนๆพุ่นน่ะ สามสี่ ปีหลังน่ะนี่ โอ้งามหลายพี่น้องนี่หน้าวัดบรรยากาศ อยู่ทางหน้าวัด มีรถคันหนึงมาตันทางเขาอยู่นี่บ่เห็นคักนี่ นี่บรรยากาศหน้าวัดนี่เด้พี่น้องนี่วัด ลาวสามัคคีธรรมารามนี่เด้ชื่ออยู่ไหนมันมืออ่านบ่ได้เนาะนี่นี่ สามัคคีธรรมารามตัวนี้เป็นหน้าวัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ แต่มาข้างหลังเพิ่นบ่เฮาใส่บาตรมื้อนึงนี่มันเข้าไปใกล้ๆมันก่อนนี่ นี่พี่น้อง นี่เฮาสิมาถ่ายรูปเจ้าพญานาคนี่บ่ก็สิประมาณนี้พี่น้องอยู่หน้าวัดนี่มาทำบุญหน้าวัดพี่น้องนี่ไอ้หนุ่มเพย์บอยมาทำบุญนะครับวันนี้ <laughs> ทำบุญใส่บาตรวัดลาวสามัคคีธรรมารามเมืองลาวานพี่น้องเอ้ยรัฐควิเบกประเทศแคนาดานี่ออกพรรษาทำบุญใส่บาตรออกพรรษาแล้วพี่น้อง
สบายดีเอื้อยมาแตะเช้าคนบ่โอ้เอพรกับไอ้พันกับมาเด้อมื้อนี้น่ะบ่คิดว่าเพิ่นสิมาเอออืมนั่นแหละได้บุญแห้งได้บุญหลายหลายอ้ายเอ้ยเออเอาอันนี้ก็เฮาก็มาฮอดมาทางไกลเออ
ทานบุญยังฐานะปรมี
เอาโทษโทษเด้อโทษเด้อค่อยไปก่อนไล่เด้อไล่เด้อเอาสบายดีสบายดีทุกคนเด้อ
ขอเชิญให้ทานบุญยังฐานะปรมีซึ่งเป็นประธานธรรมดามันก็ต้องมีเป็นพิธีของพระเจ้าเออขอเชิญ
เอาสบายดีเจอกันอีกแล้วอ่า
ขอบใจ ขอน้อมนมัสการพระเถระอนุเถระท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนับว่าเป็นบุญบุญวาสนาที่สุดที่ทางวัดเป็นอนุญาตให้มูลนิธิฌาปนกิจครอบครัวลาวพร้อมทั้งสมาชิกทุกๆท่านพร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่ไหลมาทำบุญงานนั่นนะบุญออกพรรษาในครั้งนี้ถ้าบ่มีพวกท่านทั้งหลายเหล่านี้บุญนี่จะบ่บ่เกิดอย่างมโหฬารขึ้นจังสี่ข้าพเจ้าในนามผู้ดำเนินเวียกงานอันนี้ขอแสดงความขอบอกขอบใจมายังทุกๆท่านและขออนุญาตจักสองนาทีอ่านรายชื่อผู้ที่โมทนาสาธุจะด้วยปัจจัยเงินคำหรืออาหารการกินหรืออื่นๆ
ตั้งมารถมันก็จะให้เอา
ผู้ที่หนึ่งเป็นมูลนิธิฌาปนกิจครอบครัวลาวธนบัตรปัจจัยห้อยดอลลาร์น้ำดื่มสี่ลังย่าแม่แป้งเจริญสุขห้อยดอลลาร์เป็นครอบครัวผู้ริเริ่มผู้ก่อตั้งมูลนิธิฌาปนกิจย่าแม่นาลีเมาคำผิวห้อยดอลลาร์ลาบหนึ่งถาดแหนมจืดหนึ่งถาดข้าวเหนียวหนึ่งถาดครอบครัว ป่าเซียนพุ่มทะวงพร้อมด้วยครอบครัวยะนางกิ่งค่ำเสวตวงศ์ หาสิบดอนพร้อมทั้งผ้าสบง สิบสุด ผ้าเสงี่ยม สิบสุด
ตักบันตักบุญใส่บาตร
ครอบครัวยะแม่เวียงเงินพระวรจิตสมปาหนึ่งถาด
ตักบุญใส่บาตรมือ
ครอบครัวยะแม่พวงมณีธนปรมี
ออกพรรษาอยู่เมืองนอกนะพี่น้องเนาะทำบุญใส่บาตร
ห้อยดอลลาร์ สมปาหนึ่งถาด ปุนปาหนึ่งถาดพักรวมบิดหนึ่งถาดฐานอุทิไสอุทวงศ์ห้าสิบดอลลาร์ ครอบครัวทานเปตนุสรพานค่ำป้าหนึ่งสองถาดเนี่ยแม่จันสมรปฏิจิตตามคุงสองถาด ทานคำปานเนี่ยแม่กองเวียงสีของหวานหนึ่งถาด เนี่ยแม่ หนูผักสินบัณฑิตบัวรพาลาบหมูหนึ่งถาดแจวหมักเด่นหนึ่งถาด เนี่ยนางมณีวันสีหจักรสุปหน่อไม้หนึ่งถาดมกปลาหนึ่งถาด ขอบคุณยาแม่วันดีพ่วงแก้วจิตดำรงอาหารหนึ่งสุด ขอบคุณยาแม่สุพันธ์จันเจริญพร้อมน้องๆอาหารหนึ่งสุด
ย่างเอาไปไว้รถแล้วนั่น
ยาแม่ภูมิตาสิทธิพันธ์ห้าสิบดอล
หรือว่าจับ เออจับไปรถไปเห็นรถก็ได้คล้องไว้ก็ได้นะ
ยาแม่มณีจันทร์วงจันทร์อาหารหนึ่งสุด ยาแม่บัววันจันทวงศ์จันทพันธ์ สุป ปูหนึ่งหมอใหญ่ ยานางวรรณลีศรีสุจันทร์ขอรอซองหนึ่งหมอ ครอบครัว บัวจันทร์พันธวงศ์อาหารหนึ่งสุดครอบครัว แม่บานเย็นหลวงอามาตย์ ของหวานถั่วเหลืองหนึ่งหม้อ นางกินนาร่อนสันติสุข ลาบกุ้ง
เขาจะไปไว้ก็ได้เยอะไปจับอยู่ที่ห้างเขาก็ได้
หนึ่งถาดยานางกองมณีศรีสวัสดิ์
เขาจีนให้บ่
ลาบหนึ่งถาดยานางขมวลธีรกูลข้าวเหนียวหนึ่งถาดทานแดงอรุณราศีเหลือขาวหนึ่งถาด
จะมีกุญแจแล้ววะล่ะ
ทำมโนนางมโนวันโพมจันทร์ สาคูสองถาด นางสินทรอนโพมจันทร์สามสิบดอน คณะยาแม่คำเพนพระประจำวันพฤหัสเขาบุญครบสุดสองหมอ ขอบคุณยายลุงอภรวงศปายห้าสิบดอน บูซาผาหน้าฝนสองสุด ทานสมใจจันทมินวงศ์สาวดอลลาร์ยานางโอเล่จบเบงบุญห้าสิบดอลลาร์ขนมเค้กหนึ่งถาด ยานางกรุณาธนปรมีห้าสิบดอล หมากใหม่หนึ่งถาด
ทำทำบุญตักบาตรออกพรรษาพี่น้องเลยอยู่ที่เมืองนอกเขานี่แหละ
ทานเมตยาธนปรมีห้าสิบดอล อาหารหนึ่งสุด
ทางประเทศแคนาดาเขานี่
ครอบครัวยาแม่เม็ดแก้วสุรินทร์กษัตริย์สี่สิบดอลครอบครัวทานต๊อบ มิโกพมจันทร์ห้าสิบดอล ครอบครัวทานสนดารวันนันทมนตรีสามสิบดอล เมียป่าจันเล็กสาวดอนยานางอุดมนางตีดลาบหนึ่งถาด นอกจากนี้ยังมีผู้เหลื่อมใสใจใจใสศรัทธาได้โมทนาสาธุการอาหารหลายอย่างแต่ บ่ ขอ
ทำบุญตักบาตรมือออกพรรษา
ออกสื่อ แม่น
วัดลาวสามัคคีธรรมารามเมืองลาวานเด้อนี่นะ
นิรนาม
Thank you, thank you.
เออโอเค
โอ้นางมองมาใส่บาตรอยู่ใส่เจ้า
ครอบครัวทานโซนมีสลัดตืมอีกถาดหนึ่งขออนุโมทนานำขอจบเพียงเท่านี้ขอขอบใจได้ขอให้
ไผ
ทั้งเมิดทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าหับผู้หับทราบขอให้บุญกุศลผลของทานด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์
ไผมาก่อนก็ตักก่อนพี่น้องไผมาก่อนก็ใส่ก่อนใส่
จึงเกิดมีแก่ บรรดาทานที่ได้ถวายภัตตาหารและผู้อื่นอยากจะบอกอย่างต่อเชิญได้ได้
เป็นพิธีตักบาตรออกพรรษาพี่น้องอยู่ที่เมืองลาวานเฮาวัด
โอเค เอามาเถอะ
สามัคคีธรรมารามว่าซั่นเด้
อ่าเนาะ
มาก่อน
ก็ปรากฏว่าพิธีนี่ก็
มาก่อนตักก่อน
เอออยากประกาศถึงอยู่บ่
ผู้ใดมาก่อนก็ตักก่อนผู้ใดมาน้ำหลังก็ตับตาหลัง
อ่ะโอเคอ่ะ โอ้ทานทานบุญยังพนเก้าสี่สิบดอนทั้งหมดผ่านจาก
นี่เบิ่งแล้วเบิ่ง
ทานบุญยังทานบารมีเนาะหน่อยเพิ่นเป็นประธานจัดงานบุญอันนี้เป็นเพิ่นภาคส่วนหนึ่งยังบ่ทันได้ฮุกโพมได้นี่ได้เนาะอ่าได้เก้าร้อยสี่สิบดอลลาร์แคนาเดียนอ่าฉะนั้นแหละในขั้นต่อไปนี่ก็สิเข้าสู่พิธีทางศาสนาแล้วเด้นี่เบิ่งส่งเนาะอ่านี่ก็พิธีทางศาสนาเพื่อเพิ่นก็มีสองคนสามคนอยู่ประจำแปลกมานั่งเลยแม่นว่าสตั้งดาบและพวกนี้ <laughs> พิธีกรขอเชิญขอเชิญขอเชิญ
ว่ามีหยังอันนี้ ต้นเพิ่งว่าเป็นหยัง
สอนอ่าอ่าบอกอาจารย์
ว่าว่าจะใส่น้ำลายไหม <laughs> เบิดรุ่นอะไรใส่น้ำลายไหมโอ้มันต้นอย่างในต้นเพิ่งวันนี้คืองามแท้โอ้เห็นรถจะเห็นรถโอ้บ่เขาสิถ่ายให้เนี่ยโอ้งามเนาะต้นนี้น่ะ
โอเค ขอขอบคุณนำทานบุญยังเออฐานะบารมีที่ให้เกียรติให้ข้าพเจ้ามาทำพิธี
เชิญบูชาดอกเพิ่ง
ในออกพรรษา อันนี้ก็เป็นหลานชายเนาะของทานประสิทธิ์และก็แม่โกวรจิต
ห้วย
เพิ่นได้
โอ้สบายด
รีออกี
เบิดทุกผู้ทุกคนพุ่น
เครื่องในแมงหมอกว่าซั่นเด้อันนี้ขอขอประกาศพิเศษด้วยขนาดเด้อ
นี่ไม่มีการเฮ็ดบุญบุญออกพรรษาอยู่วัดลาวสามัคคีธรรมารามเมืองลาวานเด้อโอเคโอเคเขาเจ้าถามมาเฮ็ดอีหยังว่าซั่น <laughs> อยู่เมืองลาวอันนี้มันต้นเพิ่งต้นเพิ่ง
ขอ ความสงบนำพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเฮาเนาะเข้าสู่พิธีทางศาสนาและก็ขอเชิญพิธีทางศาสนาทั้งสองท่านเริ่มไปยาคำพัทธวงศ์เนาะเนาะเพิ่นสับเปลี่ยนกันอยู่บ่อึดบ่อยากเนาะ
อ่าติดต้นเพิ่งใหญ่ นี่บุญออกพรรษาสองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่เด้อนี่เด้อบุญออกพรรษาอยู่วัดเมืองลาวานเฮานี่ มาเอาติดใส่ก็ได้ตัว
อืมจะจะเอาสูง
ติดใส่ก็เพลงใส่ก็ได้ตัว
ใส่เอาสูงเออ ติดดอกเพิ่งเด้อ
บ่ล่ะบ่ได้มาติ
โอ้ยพวกนั้นบ่ทำบุญทำศีลพวกผีบาปฮะบ่เข้าวัดเข้าวาแล้วพวกนั้นเดี๋ยวนี้อืมที่ไล่ก็พากันมาเลยเนาะปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งงานนี่
มานี่สองเทื่อได้นี่
แม่นวะ
เออยามฮ้อนนะเด้
เออตัวงามอยู่เลยพุ่นเอาเพิ่นยังตักบาตรว่าสิให้คนตักบาตร
ตักเรียบร้อยหมดแล้วนี่
คนคือบ่หลายเนาะรถคือหลายแท้โอ้อยู่ในที่บ่โอ้ย เอฟ ซี คนนี้ตักแล้วว่าบาทคือบ่ได้ถ่ายเอาซั่นน่ะฮะตักแล้ววะใส่แล้ววะเอาถ่ายตอนยืนทั้งนี้เนี่ยเออกดกดให้กันตลอดอืมแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
เอาปลาเด้อ
ป้าเอาไปให้ไผ
หันคันเป็ดพุทธว่านะ
บ่เขาสิลงมาที่หน้านะ
อาทิตย์หน้าแล้ว
เขาสิบอกเขาไปหาไปเอาเองดอกเออเออเขาสิบอกเขาเจ้า
ไปหาให้
เออ มีของไอ้นั่นคือกันคันเขาเอาอ่ะเขาบอกให้เขาเบิ่งแล้วเด้
โอเคอากาศก็ดีที่มันนี่ฮอตวันพุธไปแล้วนี่มันฮอตเสาร์เอ็ดเสาร์สอง
เย็นเย็นซะนี้มันก็โอเคอยู่เนาะเย็นซะนี้เนาะ
ตอนนั้นก็ฮ้อน
ว่ามีห้างขายเครื่องอยู่วันนี้สิไปเลาะทายเอาโอ้คุณเด้
โอ้มีตัว
โอ้นี่ไปเลาะทายห้างขายเครื่องเอาลงไล่เขาในพุทธมันได้คะแนนหลายๆเดี๋ยวนี้นะเสียเอาคะแนนเนี่ยมันได้หลายๆไล่ลงรถไล่หลายพี่น้องรถพุ่นน่ะอันนี้หัวหน้าใหญ่จากเมืองแกลนบี้พุ่นเนี่ยอืมเดินทางมาสมงป่ายพุ่นได้นี่บ่ธรรมดาเลย แม่นบ่
เสียสองคนไปพร้อมกันนะโอ้ย
แต่นายได้ยินบ่ฮาเว้าอยู่ว่า
ไปเบิ่งฮอดหงหม้อหงหม้อเพิ่นก็ไปอืม
ไปไปสองคนพร้อมกันซั่นห้วยว่ามันแต่นายซั่นว่า
โอ้
เอื้อมตาแล้วอยู่
เอาผู้หนึ่งไปมือหนึง ผู้หนึ่งไปวันพุธผู้หนึ่งวันพฤหัสเลยเอ้าว่ะ
ไปถ่ายอยู่ในเถอะป่ะ
มันก็ห้าง
บ่ข้านข้านถอดเกิบ
ของอยู่ของกินอย่างหนักได้นะ
ของเจ้านี่ถ่ายถ่ายทางนอนก็ได้ เอาเดี๋ยวสิเอานี่ไปไว้รถบนนึงก่อนละสิมาถ่ายใหม่เด้อโอเคคลิปสองถ้าดูนะครับผมอันนี้คลิปแรก มาเด้อเอาบุญนำกันมื้อนี้ไอ้หนุ่มเพย์บอยเอามาเอาบุญ เอาบุญมาฝากมาตักตักบาตรบุญออกพรรษา วัดลาวสามัคคีธรรมารามเมืองลาวานเฮ้ยพี่น้องนี่เขาอยู่หน้าวัดปัจจุบันนี้นี่เป็นตักแล้วแล้วล่ะตักบาตรนี่ วันนี้เขาก็เลยได้โอกาสมาเอาจาก คลิปนึงอยู่หน้าวัดว่าซั่น <laughs> บ่ได้มาถ่ายดนแล้วนี่อยู่กับพญานาคนี่พี่น้องคนโอ้งามบ่นี่นะท่านงามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อวันนี้มาเอาบุญมาฝาก ทำบุญตักบาตรมื้อออกพรรษาพี่น้อง อยู่วัดเมืองลาวานแขวงกิเบกประเทศแคนาดาเด้อไอ้หนุ่มเพย์บอยเฮาน่ะ มื้อนี้มาทำบุญมื้อนี้น่ะ <laughs> ทำบุญแล้วจังจวดนะพี่น้องเนาะนี่ดิให้เบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าวัดนี่นี่ชื่อวัดนะ วัดลาวสามัคคีธรรมารามเมืองลาวานนะพี่น้องเนาะนี่ อ้าวเอารูปสวยๆหน้าวัดมาฝากนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไอ้หนุ่มเพย์บอยเฮาเนี่ย <laughs> เอาเอาสำนี้เบิ่งถ้าเบิ่งคลิปใหม่ต่อไปเนาะ